เรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ
โอ้ดูลุง
University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่น คนสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ
น้องส้ม น้องส้มเอ้าจ้ะอ้าวอ้าว
อ่าเรียบร้อยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากน่ารักมากทีเดียว
นี่ ผมว่าทั้งสี่ท่านสูสีกันมากคุณบ๊วยครับ
ให้รางวัลหมดทุกคน
จริงครับ
ให้รางวัลหมดทุกคนเลยอ้าวขอเสียง
เอาเป็นว่าแต่ว่าคุณลุงครับคุณลุงมาเต้นอย่างนี้ใครจะนับถือคุณลุงครับ
คุณลุงก่อนขึ้นเวทีดูนิ่งๆอ่ะคุณลุง ลุงขึ้นมาหลานเสื่อมศรัทธาเลย
ลักษณะเมากุนเชียงนะเนี่ยลุงอ่ะกินกินเยอะไปหน่อยคุณลุงเอาเว้ยเอาเว้ย
จังซีมันต้องต่อ
เอาเว้ยขอเสียงมือกับทั้งสี่ท่านครับขอบคุณมาก
ปรบมือครับอ้าวรับของรางวัล
เชิญครับเดี๋ยวเรามีของรางวัลนะครับ
ที่ด้านข้างเวทีนะฮะ
ด้านหลังเลยครับด้านหลังเชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทั้งสี่ท่านตามผมมาครับตามผมมาเลยฮะเดี๋ยวผมจะพามารับรางวัลนะครับ
ตามพี่กิฟไปเลยครับ
เดี๋ยวผมไปส่งด้วย
โอ้โหแล้ว